ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับวันนี้ทีมงานอสรพิษวิทยาภาคใต้ งานเข้าอีกแล้วครับวันนี้ลงพื้นที่ไปกับกู้ชีพอบต.สะท้อนและก็กู้ชีพอบต.ตลิ่งชันไปจับงูเหลือมที่นอนรอเงินหมื่นเบี้ยดิจิตอลของรัฐบาลเศรษฐาอยู่ในสระน้ำแห้งกลางสวนยางพาราพื้นที่หมู่2ตำบลตลิ่งชันอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเจ้าของสวนบอกนอนรออยู่เป็นเดือนแล้วตั้งแต่ได้ยินข่าวว่าเขาจะให้เบี้ยดิจิตอลนอนแน่งไม่ไปไหนเลยรอเงินเข้าอย่างเดียวส่วนคนที่ต้องไปคือเจ้าของสวนไม่พักได้ตัดยางเป็นเดือนแล้วครับนอนรอเงินดิจิตอลอยู่ที่บ้านเหมือนกันไม่รู้งูหรือคนใครได้ก่อนทวีศักดิ์บุญเศรษฐ์ทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้มาถึงก็จัดการถ่ายรูปยืนยันตัวตนก่อนเลยครับแล้วก็โหลดแอปทางรัฐกรอกประวัติให้เรียบร้อยรอตรวจสอบคุณสมบัติว่าผ่านไม่ผ่านเห็นดูครับนอนอยู่นานจังแล้วมือถือก็ไม่มีไม่รู้จะไปลงทะเบียนยังไงจะให้เลื่อยไปลงทะเบียนที่อำเภอจะนะก็ไม่รู้จักใครจะให้ไปที่อบต.ตลิ่งชันก็ไม่มีชื่ออยู่ในสำมะโนครัวผัวก็ทิ้งก็ต้องนอนนิ่งๆอยู่ในสระน้ำแห้งแบบนี้แหละครับรอพิธามารับพาไปอยู่พรรคก้าวไกลก็ยังไม่รู้ว่าจะมีวาสนาไหมเพราะใกล้จะตัดสินยุบพรรคแล้วต้องรอให้อุ้งอิงเป็นนายกอย่างเดียวเพราะดูแล้วยุคเศรษฐาก็น่าจะไปไม่รอดยุคลุงตู่พอได้กินคนละครึ่งมั่งพอได้สั่งไก่สดจากหลาดจะนะมากินแต่ถูกเอารัฐบาลใหม่สั่งไหลมากินไม่ได้เลยแพงหมดนอนให้หมูสังกินแบบนี้ดีหว่าครับ มาถึงตอนนี้ก็ต้องยอมให้เขาจับใส่กระสอบพาไปส่งสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ช่วยเหลือเผื่อได้ฝึกอาชีพกับเขามั่งอีนอนรอกินเป็ดกินไก่ชาวบ้านไม่ได้แล้วไม่งั้นผอมนมยานแน่หรือจะให้รอเบี้ยคนแก่ก็นานเลยตอนนี้เพิ่งอายุ 25 และผัวก็เพิ่งพาไปหย่าที่อำเภอจะนะได้กันตอนอายุ 18 พอดีหนีตามตัวผู้มาที่บ้านเลื่อยตามหากันแค่ตายกลับบ้านก็ไม่ได้เป็นงูแม่ไม้กลัวชาวบ้านจะนินทาว่าผัวทิ้งก็เลยต้องนอนรออยู่ตรงนี้ให้พี่ทวีศักดิ์มารับดีกว่ารอพี่พิธาหน้ารอเป็นนายกรัฐมนตรีไม่รู้ชาตินี้ได้เป็นเหลยไม้เป็นงูแม่ไม้ก็ยังดีและยังดีที่วันนี้พี่ทวีศักดิ์มาช่วยถ่ายรูปยืนยันตัวตนลงทะเบียนให้แล้วรอลุ้นเงินดิจิตอลแต่ว่ากลัวสแกนใบหน้าไม่ผ่านเพราะว่าหน้าเหมือนงูไม่รู้เขาโอนเงินให้ไหม
Saling lagi. Ha, kita tak tahu. Dia saling. Saling. Tapi tak kok tu kita tahu dah saling, saling.
อ๋อก็ไม่เอารับเม็ดวัดโกนลาวเลย
Sini. Sini เรือ
เนี่ยลองเอ้ยจากเกี่ยมยางนี่
ล่องกับต้นยางกันเลย
ที่เม็ดเลยอ่ะที่เม็ดเรือ
5 เมตรแหละผมว่า
นั่นกูบอกว่าซีเม็ดเรือ ที่เม็ดเรือ
ต้นยางกับ3 เมตรใช่ไหม
ใส่ตอนกลางตรงกลางก่อน